ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมก็ มื้อนี้ก็ได้ตามให้แล้วเนาะครับได้ตาม เลขของพ่อหนุ่มไทยมาเลยเด้อ มาแล้วเนาะครับเนาะ ตามให้เรียบร้อยนะครับ เลขพ่อหนุ่มไทยนะครับ งวดวันที่หนึ่ง เดือนกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม ครับ เอฟ ซี คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อเพื่อสิบ่พลาดข่าวสาร ดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆนะครับจาก ช่องโชคพารวยนะครับเนาะอาจจะเสียงเบาจักหน่อยนะครับเนาะพึ่ง ตื่นนอนนะครับแล้วก็ครับเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเบิ่งแนวทางไปพร้อมๆกันนะครับเนาะว่าสิมีตัวใดนะครับ เอา เอาบนก่อนนะครับเอาบนก่อน เสียงอาจจะบ่ ดังปานใดนะครับก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะครับเด้อ ครับ บนนะครับ เดี๋ยวจับให้ไหมนะครับ นี่ครับ บนนะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์นะครับ รอง แปดเจ็ด แปดหกนะครับ วิ่งสามวิ่งวิ่งเจ็ดนะครับ วิ่งเจ็ดนะครับแล้วก็ สามตัวบนนะครับ ศูนย์เจ็ดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่งนะครับ ครับก็เขามาแล้วก็ แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อถ้าบ่ แคปก็ เดี๋ยวเอาขึ้นหน้าปกให้นะครับ ครับเดี๋ยวทวนอีกเทียหนึ่งนะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดแปดหก วิ่งเจ็ดนะครับ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งนะครับนี่ก็จาก เลขสูตรของพ่อหนุ่มไทยนะครับผม พ่อหนุ่มไทยเดี๋ยวมาเบิ่งล่างนะครับ ล่างนะครับ เก้าห้า เก้าเจ็ด วิ่งเก้านะครับ ล่องก็มีเก้าหนึ่งเจ็ดสามนะครับผม ก็มีซัมนี่นะครับสรุปได้ ตัวเลขนี่นะครับผม นี่เด้อครับเด้อ ของพ่อหนุ่มไทยนะครับ วันที่หนึ่ง เดือนกันยาสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับผม เลขสูตรของพ่อหนุ่มไทยนะครับมาเลยเด้อครับเด้อ อาจจะไม่ได้เขียน หัวข้อนะครับ เดี๋ยวไปเขียนหน้าปกให้นะครับว่า เลขพ่อหนุ่มไทยนะครับผมวันที่หนึ่ง เดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม เลขสูตรของพ่อหนุ่มไทย กับ เอฟ ซี คนใดเข้ามาแล้วก็ ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ โชคพารวยนะครับเนาะพอสิได้หา แนวทางให้ เอฟ ซี นะครับเนาะ ครับผมเดี๋ยวต่อจากนี้ก็ โชคก็ขอตัวนะครับเนาะพอดีว่าต้อง กลับไปบ้านเมื่อคืนก็นอนดอนถาดนะครับ ครับกลับไปอาบน้ำแต่งตัวก็สิ ออกไปหาแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะครับต่อครับ ครับคลิปนี้โชคพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ